สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ นี้นี่เองนะครับ เดือนนี้ครับอย่างที่บอกครับ ดาวพฤหัสนะครับ ของคนกรกฎแม้จะอยู่ในภพมรณะก็ตามนะครับ แต่ในเดือนนี้ครับ ดาวมันเฮโลมารุมมาตุ้มเข้าภพการเงินของคนกรกฎทีเดียวครับ แล้วก็เล็งเข้าใส่ดาวพฤหัสนะครับ เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนพี่ใหญ่ครับ ดาวพฤหัสเขาเป็นพี่ใหญ่นะครับบิ๊กเบิ้ม อยู่บ้านนะครับ จากนั้นก็มีเพื่อนสนิทครับ มาเช่าบ้านอยู่ตรงข้ามนั่นเองครับ เปิดระเบียงเปิดหน้าต่างกันมาก็มาทักกัน เอ้ยเพื่อนรัก เอ้ยเพื่อนเกลออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทั้งอาทิตย์ ทั้งอังคาร ทั้งดาวพุธ แล้วต้นเดือนมีดาวศุกร์ด้วยนะครับ โอ้โห เพียงแต่มันก็มีตัวกวนนิดๆนะครับ ต่อให้อาทิตย์กับอังคารเขาไม่ถูกกัน อังคารกับพุธเขาก็แง่นๆกันนะครับ แต่ทั้งหมดเขาคือเพื่อนของดาวพฤหัสถือว่าสนิทนะครับ มีอาทิตย์เนี่ยสนิทมากหน่อยนะครับ อ่ะ จะส่งผลอย่างไรให้คนกรกฎก็เดี๋ยวไปฟังกันดูนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ใครที่ไม่เคยผูกดวง search Google สักนิดนึงนะครับ ผูกดวงใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆมันคือเวลาเกิดนะครับ ท่านจะได้ว่าท่านเป็นคนลัคนาสถิตราศีกรกฎหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ดูต่อได้เลยนะครับ ดูดวงทั้งทีดูให้เป็นดวงของเราเองดีกว่านะครับ ดูผูกวางลัคนามาแล้วดูได้ตลอดชีวิตเลยครับ ยามดียามร้ายเนี่ยครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ขอเริ่มกันที่การงานก่อนเลยแล้วกันนะครับ การงานของคนกรกฎเนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า อังคารเจ้าเรือนเนี่ย เขารออยู่ตรงนี้นานแล้วนะครับ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยท่านไม่เป็นไรแล้วครับ ท่านก็ งานคือเงินเงินคืองานนะครับ ต่อให้ท่านจะมีปัญหาอะไรบ้าง ท่านก็ยังได้รับเงินเดือน คนกรกฎเนี่ยการเงิน ไม่ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ แถมมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะครับ เพียงแต่ที่ผ่านมาครับ มันก็มักจะมีเหตุบั่นทอนให้ใช้ออกไปนะครับ ได้สตางค์มาเดี๋ยวก็ใช้ไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ทีเนี้ย สำหรับท่านที่ทำกิจการส่วนตัวนะครับ ท่านที่ทำกิจการส่วนตัว หรือว่าค้าขายออนไลน์อะไรเงี้ยครับ เดือนนี้กิจการของท่านไปได้ดีนะครับ ยินดีด้วยครับเรื่องงานนะฮะ เพียงแต่นะครับ เพียงแต่มันไม่ใช่จุดที่ท่านจะสำเร็จนะครับ ท่านก้มหน้าก้มตาทำท่านก็จะได้เงินมาหมุนนะครับ ใช้จ่ายออกไปนะครับ จ่ายรายจ่ายต่างๆ เป็นเรื่องปกตินะครับ หรือบางคนจะต้องไปหมุนซื้อข้าวซื้อของเพิ่ม ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายออนไลน์นะครับ เจ้าของกิจการนะครับท่านก็จะมีช่องทางในการหาสตุ้งสตางค์นะครับในเดือนสิงหาคมแล้วก็ดำเนินต่อไปได้เห็นไหมครับมันแปลกมันไม่ใช่ว่าแย่ทั้งหมดนะครับก็จะมีคนที่วาสนาดีที่รอดมาได้นะครับอย่างเช่นคนที่เป็นคนกรกฎตอนนี้ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะครับคนที่ทำงานประจำเนี่ย ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะแบบว่า ก่อนหน้านี้นะครับมีเกณฑ์ตกงานนะครับ หรือหลายๆคนตกแล้วอะไรก็ตามแต่มันน่าแปลกนะครับว่าการเงินการทองของท่านเนี่ยไปได้ท่านไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับเออยินดีด้วยครับนะฮะ อดทนสักนิดนะครับคนกรกฎบอกแบบนี้ปีหน้าฟ้าใหม่นั่นแหละครับทีของคนกรกฎสักทีนะครับฟื้นตัวเปลี่ยนรูปแบบอะไรยาวๆวุ่นวายแต่เป็นการเปลี่ยนที่ดีนะครับสำสำหรับกรกฎ ชีวิตคนเหมือนหนังนะครับเหมือนหนังมันจะมีช่วงจุดพลิกผันนะครับจุดเปลี่ยนต่างๆนะครับปีหน้านั่นเองจะเป็นจุดเปลี่ยนของคนกรกฎแต่เปลี่ยนเที่ยวนี้มันค่อนข้างดีจริงๆนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ขอให้อดทนนะครับประคับประคองใช้ เงินประหยัดก่อนนะครับใครที่ยังมีงานรักษางานที่ได้เงินเดือนไว้ก่อนนะครับการเงินของท่านก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยต่อกันอีกสักนิดนึงครับเรื่องของการงานเนี่ย ทิศทางมันออกแนวว่าหลายๆคนนะครับถ้าหากดาวมันแรงในพื้นดวงนะครับตั้งดวงมาจะเห็นนะครับ มีเกณฑ์เสียหายอยู่บ้างนะครับเช่นอาจจะถูกปรับลดเงินเดือน work from home นะครับแล้วต้องมา ทำให้ท่านถูกลดเงินเดือนบ้างนะครับแต่มันน่าแปลกตรงช่องทางการได้รายได้ของท่านจะเข้ามาหลายทาง ใครที่เป็นเซลล์นะครับเซลล์ต่างๆเนี่ยท่านสามารถทำงานที่บ้านได้เลยนะครับท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับบางทีออเดอร์กันทางออนไลน์เนี่ยแหละครับยินดีด้วยจริงๆนะครับอืม จุดที่จะต้องระวังสักนิดนึงนะครับระวังสักนิดนึงหนึ่งคนกรกฎเนี่ยระวังสุขภาพนะครับบางทีท่านเพลียท่านเหนื่อยนะครับ ก็ พยายามหาอะไรทำนะครับหาอะไรทำเช่นกลับบ้านมาก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆนะครับสวมแมส แล้วก็หาหนังดูหาอะไรสนุกสนุกไป ดวงมันเป็นอย่างนี้เองนะครับรอคอยจังหวะสักนิดนึงเดี๋ยวพอสักกันยายนเนี่ยโอ้โหคนกรกฎเนี่ยหน้าตาเปล่งปลั่งสดใสทีเดียวครับอารมณ์ดีโชคลาภการเงินการทองมาเต็มทีเดียวครับรออีกสักสองเดือนนะครับฟักตัวซะหน่อยนะฮะเรื่องงานด้วยนะครับใครที่ทำงานอยู่รอคอยความสำเร็จรอสักสองเดือนนะครับ อ่ะต่อมาเรื่องการเงินการทองก็เกินไปแล้วนะครับโอ้โหดาวมารุมมาตุ้มกันที่ภพกระดุมพระเล็งเข้าใส่พฤหัสที่มรณะก็จริงนะครับท่านมีเกณฑ์ได้เงินเก่าๆนะครับเงินตกงานนะครับหรือ ก่อนหน้านี้ใครที่ติดหนี้ติดสินท่านนะครับติดหนี้ติดสินท่านเนี่ยถ้าท่านลองยับยับดูท่านมีโอเกณฑ์จะได้เงินนะครับได้เงินจาก จากเงินที่ท่านคาดไม่ถึงนะครับเงินที่ท่านเคยคิดว่ามันเสียไปแล้วประมาณนี้นะครับส่วนโชคลาภทางการเสี่ยงมีไหมก็ต้องบอกว่ามีทีเดียวครับ ครึ่งเดือนแรกจะเป็นเกณฑ์ดีๆนะครับแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยออกแนวได้มาจ่ายหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินซ่อมบ้านซ่อมรถรีโนเวทบ้านรีโนเวทรถปรับบ้านเป็นออฟฟิศหรืออะไรก็ตามนะครับหรือ maintenance รถยนต์นะครับ ก็จะออกรูปประมาณนี้นะครับแล้วก็ครึ่งเดือนหลังไปเนี่ยการเงินการทองของท่านนะครับอาจจะต้องมีบ้างนะครับเอาไปจุนเจือญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงมายืมสตางค์นะครับก็ดูนะครับทำอะไรอย่าเกินกำลังจารย์ไม่เห็นพื้นดวงของแต่ละท่านนะครับมันก็อยู่ที่ใครการเงินวาสนาการเงินเนี่ยแข็งแกร่งหรือเปล่าตั้งดวงมาอย่างที่อาจารย์บอกตอนแรกจะรู้เลยนะครับ ทีนี้ โชคลาภทางการเสี่ยงเนี่ยก็ ไม่จำเป็นไม่ก็ไม่ต้องเล่นเยอะนะครับใครที่ชอบอยู่แล้วเนี่ยครึ่งเดือนแรกจังหวะดีครึ่งเดือนหลังเนี่ย ถ้าถูกก็น้อยครับสองตัวสามตัวนะครับแต่จะถูกบ่อยๆเรื่อยๆเป็นประมาณนี้นะครับช่องทางการได้เงินนอกจากเงินเก่าๆเงินแก่ๆบางท่านยังมีเงินเดือนนะครับบางท่านเนี่ย ควรเอาเงินมาคืนนะครับใครที่เดือดร้อนเรื่องการเงินอยู่พื้นดวงเดิมไม่ค่อยดีเรื่องการเงินนะครับ ให้ลองให้ลองสอบถามกับญาติพี่น้องนะครับหรือคนในครอบครัวมักจะให้ความช่วยเหลือท่านได้ครับเรื่องการเงินนะฮะเนี่ยแหละครับก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยคนกรกฎไม่อดตายแน่นอนครับมีเงินกินไม่ลำบากนะครับอ่ะต่อมาเรื่องความรักกันบ้างครับหลายๆคนนะครับ คนกรกฎเนี่ยถ้าเรื่องความรักเนี่ยดูยากจริงๆนะครับเพราะว่า ถ้าเสาเดิมใครดีนะครับเป็นราชาโชคเป็นอุจจา อะไรก็ว่ากันไปนะครับเป็นเทวีโชค พวกนี้ครับกลุ่มนี้นะครับแล้วเสาเดิมไม่ได้จรเป็นกาลีในปีนี้นะครับ ทักษะจรก็จะเปลี่ยนทุกวันเกิดนะครับ คนกลุ่มนี้นะครับคนที่เสาเดิมไม่เสียเนี่ย และเสาเสาจรไม่เสียเนี่ย ความรักก็จะดีนะครับแนบแน่นได้อยู่กับคู่ครองมากหน่อยนะครับแล้วก็มีความสุขเข้าอกเข้าใจกันดีจะเป็นรูปนี้เลยนะครับ มีความมั่นคง นะครับ ทัศนคติเข้ากันได้ถึงแม้เป็นห่วงคนรักบ้างอะไรบ้างจะออกแนวเป็นห่วงกันนะครับก็ถือว่าดีนะครับสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วแต่ถ้าคนที่เสาเสียนะครับท่านจะต้องเอาใจไปผูกพันกับคนรักมากนะครับทุกทุกเพราะรักครับอาจจะเป็นห่วงเขาก็ได้ที่เขาไม่สบายเจ็บป่วยออกจากงานมีปัญหาจะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ดวงใครดวงมันจริงๆครับแต่ที่แน่ๆนะครับเดือนนี้คนกรกฎนะครับก็ต้องบอกว่า ตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยและท่านจะมีความเครียดเยอะหน่อยนะครับ ถ้าท่านทำได้ดีแล้วนะครับ ดวง เจ็ดสิบ เจ้าชะตาเลือกเอง สามสิบ ถ้าท่านทำได้ดีแล้วเนี่ย เช่น ป้องกันตัวเองแล้วใส่แมสกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ ถ้า จะต้องมีคิวไปฉีดวัคซีนท่านก็ไปนะครับ รักษาระยะห่างให้ดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าท่าน protect ความเสี่ยงเหมือนเราติด safety cut นะครับ แล้วก็กลับบ้านล้างมือทำความสะอาดหาอะไรทำดูหนังนะครับ เดือนนี้สิ่งที่จะทำให้ท่านมีความสุขได้นะครับ ก็คือช่องทางการรับสตางค์นะครับ กับสอง ครึ่งเดือนหลังไปท่านอยู่กับครอบครัวมากหน่อยนะครับ อยู่บ้านมากหน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็หาอะไรทำเนี่ยนะครับ ท่านก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างชิลๆสบายๆนะครับ เห็นไหมครับ ขณะที่คนอื่นหลายๆคนเนี่ยถ้าไม่รู้ทริคตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ชีวิตลำบากนะครับ คนกรกฎขอให้อดทนอีกสองเดือนครับ ชีวิตท่านช่องทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ความหวือหวาความสุขมาเต็มทีเดียวครับ อดทนอีกสักสองเดือนนะครับ เอาละครับ อีกสักนิดนึงนะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนนี้คนกรกฎนะครับ เรื่องงานเนี่ยก็ชิวๆไปนะครับ ใครตกงานเนี่ย พักก่อนนะครับ ถ้ายังมีเงินสำรองซึ่งตากพื้นดวงมาเนี่ยมีแน่ๆนะครับ แต่ใครที่พื้นดวงการเงินเสียจัดๆเสียจริงๆเนี่ยก็หยิบยืมกับพี่น้องคนในครอบครัวไปก่อนนะครับ นิดๆหน่อยๆประคองไป ถ้าจำเป็นต้องทำงานก็สอบถามกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคยสนิทสนมด้วยนะครับ อย่างเงี้ยครับก็จะช่วยได้นะครับ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ทางไกลๆนะครับ ทางไกลๆ โชคลาภเนี่ย ถามว่ามีได้ไหมมีได้นะครับ แล้วก็ครึ่งเดือนแรกเนี่ย ถูกได้บ่อยนะครับ มีโอกาสได้หลายช่องทางจริงๆครับ คนกรกฎไม่เป็นไรนะครับ เดือนนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปก่อนนะครับ ระมัดระวังอย่างเดียวที่จะต้องเตือนมากๆเลยนะครับ เตือนมากๆเลยคือเรื่อง มีโอกาสเสี่ยงการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะพฤหัสท่านตกอยู่มรณะนะครับ พฤหัสใช้แทนดาวประจำตัวท่านด้วยนะครับ ระมัดระวังนะครับ ดวงเจ็ดสิบเก้าชะตาทำเอง สามสิบ นะครับ อ่ะ ถ้าฟังแล้วคิดว่าเป็น guideline ในชีวิตได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จารย์ด้วยนะครับ คลิปนี้จารย์ลาคนกรกฎไปก่อนละครับ บ๊ายบาย